ผมสุวิทย์หงสุวรรณครับสวนส้มทรัพย์สุวรรณครับผมทำมาร่วมยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ผมสุรเชษฐ์ทรัพย์เจริญกูลนะครับเจ้าของสวนส้มกำไลทองครับส้มสวนนี้ผมปลูกมาเกือบสามสิบปีแล้วครับ
ชื่อฤทธิชัยศิลาเขาเรียกกันในนามว่าอาจารย์หนึ่งอยู่ในวงการส้มมา ยี่สิบเอ็ด ปี ประสบความสำเร็จเรื่องยาแอมพิซิลินที่ช่วยในเรื่องโรคกินนิ่งก็ขยายส่วนเรื่อยๆทุกคนก็เรียกอาจารย์เนี่ยในที่มาของว่าคำว่าอาจารย์หนึ่ง
ปัญหาที่ยากที่สุดก็ไอ้โรคกินนิ่งตอนนี้เราก็มียาใช้ละแต่ว่าเราก็ต้องต้องมีหลายตัวที่ปัจจัยไม่ใช่ว่ายายาแก้โรคกินนิ่งอย่างเดียวนะมันต้องมีน้ำมันต้องมีปุ๋ยตามกันไปด้วย
ปัญหาของชาวสวนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นสภาพอากาศที่แปรปรวนต้นทุนนะครับทั้งค่าปุ๋ยค่ายาที่เพิ่มขึ้นค่าแรงงานปัจจัยการผลิตทุกอย่างตอนนี้เพิ่มขึ้นหมดนะครับเป็นมันเป็นผลกระทบต่อชาวสวนทุกด้านนะครับ
อย่างหลักเลยนี่ก็โรคกินนิ่งเนาะโรคสแคปพวกเนี้ยไอ้พวกเพลี้ยไฟหนอนชอนใบพวกนี้นี่รู้สึกว่าจะธรรมดาหน่อยไม่ค่อยได้มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่ายาก็มีหลากหลายแต่ส่วนมากเขาจะมีปัญหาเรื่องส้มนิ่มส้มโง่ก็คือมาจากโรคกินนิ่งเราก็ต้องมียามีอะไรมาใช้เนาะโดยรวมๆกันแล้วอะเราก็คือการใส่ใจดูแลมันว่าช่วงนี้ต้องใช้ยาตัวไหนใช้อะไรเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไป
ตอนแรกปรึกษากับเพื่อนก่อนตอนนี้ผลผลิตมันติดเยอะจะทำยังไงให้ให้ส้มมันขึ้นไซส์แล้วขึ้นเบอร์พ่อหลงน้องสวนห้วยเดือเนี่ยนะแนะนำว่าน่าจะใช้ปุ๋ยไอ้ซัลเฟตแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรแต่พ่อหลวงน้องก็แนะนำว่าน่าจะใช้ฟูจิเทคเพราะว่าด้วยความเป็นแบรนด์ของโซตัสนะก็ก็เลยเลือกใช้ฟูจิเทค
ผมเริ่มรู้จักฟูจิเทคได้จากตัวแทนของบริษัทโซตัสแนะนำนะครับพอมาเป็นของโซตัสเนี่ยคือหนึ่งคือบริษัทการันตีด้วยครับมั่นใจขึ้นว่ามันเป็นซัลเฟตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆผมเริ่มนำฟูจิเทคมาทดลองใช้ตั้งแต่กันยาปี หกสาม นะครับเข้าไปสองเดือนก็เริ่มเห็นผลแตกต่างแล้วครับใบมีลักษณะที่ดูดีขึ้นสีเข้มขึ้นมันวาวในการสะท้อนแสงขึ้นอย่างเงี้ยครับผมจะใส่อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กรัมต่อต้นระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันต่อครั้ง
ฟูจิเทคนี่ก็น้องๆในบริษัทเนาะที่เขาเป็นเซลล์ขายยาที่เขาอยู่ประจำเนาะเขาก็ส่งมาให้ว่าเออมีปุ๋ยขายแล้วนะอะไรเงี้ยแรกๆก็ไม่ได้ใช้หรอกไม่ได้ว่าสนใจอะไรหรอกหลังๆมาอยากลองมั่งอะน้องๆมาเสนอก็แบบเออลองดูดีก็ใช้ต่อไม่ดีก็จบแต่พี่หนึ่งก็ใช้มาเรื่อยๆนะแรกๆก็สั่งมาสามร้อยก่อนสามร้อยกระสอบก่อนแต่ช่วงหลังๆรู้สึกว่าสั่งทีหน่อยเป็นเป็นพันๆเนาะช่วงหลังๆก็ใช้มาตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะใช้เป็นประจำละ
ผมเปรียบเทียบดูอย่างสวนข้างๆผมเนี่ยแต่ไม่ได้บอกว่าสวนใครนะที่เขาเข้ามาดูก็บอกว่าของเขาใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยเดือนหนึ่งเขาจะใช้กิโลกว่าแต่ผลผลิตยังน้อยกว่าที่ผมยี่สิบห้าวันต่อครึ่งกิโลเนี่ยถ้ามาเทียบเทียบราคาก็ยังถูกกว่าเขาแต่ผลผลิตมันต่างกัน
พูดถึงความแตกต่างระหว่างปุ๋ย ที่เคยใช้กับฟูจิเทคนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยแตกต่างเพราะว่าฟูจิเทคเนี่ยเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ เพราะฉะนั้นคือดินน่าจะดีกว่าตัวอื่นๆที่เคยใช้นะครับ คุณภาพของดินน่าจะดีกว่า ความเสียหายของดินอันดับแรกเลยคือไม่มีแน่นอน เพราะว่าคนงานแม้กระทั่งเขาหว่านเข้าไปในผัก ผักเขาก็ไม่มีอาการของเน่าของเสีย
ได้ยินว่าปุ๋ยซัลเฟตไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ว่าอะไรคือปุ๋ยซัลเฟตไม่รู้เรื่องแต่ตอนหลังๆอ่ะเขาบอกว่าดินเราอ่ะมีปัญหามันเหมือนกับว่ารากรากส้มเราอ่ะจะไม่ฟูพี่หนึ่งก็เดินเอาจอบเอาเสียมอะไรขุดดินดูเนาะปรากฏว่าบางทีมันใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปปกติพี่หนึ่งจะใช้ปุ๋ยประมาณแปดขีดถึงกิโลแต่พี่หนึ่งมาใช้ปุ๋ยตัวเนี้ยพี่หนึ่งใช้ประมาณสี่ขีดครึ่งไม่เกินครึ่งกิโลแปดขีดกับห้าขีดมันก็ประหยัดมาอยู่ดินเราก็จะร่วนซุยกว่า
ตั้งแต่ใช้ปุ๋ยฟูจิเทคมาใบจะใหญ่เขียวเข้มแล้วก็น้ำหนักดีได้ผลผลิตมากกว่าปีที่แล้วพื้นที่เท่าเก่าแต่ว่าได้ผลผลิตขึ้นมาประมาณ เจ็ดแปดหมื่นโลและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในตลาดปลายทางชอบความแน่นชอบรสชาติ ฟูจิเทคนี่ก็ยังยังอยู่ในใจอยู่ครับ
ฟูจิเทคก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ดีในการลงทุน พอลงทุนแล้วสภาพดินดีต้นดี ถึงสภาพตลาดจะมีการเพิ่มของราคาปุ๋ยของทุกยี่ห้อนะครับ ถ้าพูดถึงผลกระทบต่อพืชแล้ว ผมว่ายังไงฟูจิเทคก็ยังน่าใช้อยู่ครับ
ฟูจิเทคนี่นะพี่หนึ่งคิดว่าราคาของเขาก็สูงพอสมควรถ้าเทียบกับปุ๋ยทั่วไปตามท้องตลาดแต่ถ้าเรามาคิดว่าเราใช้ปุ๋ยทั่วไปเราใช้แปดขีดแต่เรามาใส่ฟูจิเทคเราใช้ประมาณสี่ขีดครึ่งถึงห้าขีดบวกลบคูณหารแล้วก็คิดว่าไม่แพงนะแต่ผลตอบรับออกมาพี่หนึ่งว่าดีกว่านะเพราะว่าตัวเนี้ยพี่หนึ่งว่าอยู่ได้เดือนหนึ่งถึงกับเดือนห้าวันแต่ไอตัวที่พี่หนึ่งใช้ทั่วไปอ่ะยี่สิบห้าวันมันก็รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยพุ่งละเนาะแต่ถ้าเราใช้นี่อยู่ยอดมันจะพุ่งแล้วก็เหมือนกับแรงมันไม่ตกนะถ้าถามว่าแพงหรือถูกลองทดลองใช้ดีกว่าถ้าไม่ใช้บางทีอาจจะไม่รู้เพราะฉะนั้นลองดูดีหรือไม่ดีลองดูพี่หนึ่งลองแล้วตอนนี้รู้สึกว่า จะเอามาใช้ทั้งปีแล้วนะ